โอเคเอาแล้วก็
วิวครับขอแสดงความยินดีกับเหรียญเงินก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับกับผลงานครั้งนี้
ก็ยอมรับฮะว่าวันนี้เรา ทั้งรูปแบบเกมทั้งสมาธิหรือว่าเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยเราเป็นรองเขาทุกอย่างนะฮะแล้วก็ยอมรับว่า ตอนนี้เขาก็ ยังคงเป็นสุดยอดนักแบดมินตันของโลกอยู่ดี
ครับเขาได้บอกอะไรกับเราครับตอนจบเห็นมีพูดคุยกันนิดนึง
ครับเขาก็อย่างนี้เขาก็แสดงความยินดีนะฮะเราต่างคนต่างแสดงความยินดีให้กันนะฮะแล้วก็จริงๆเขาเป็นคนที่น่ารักมากฮะแล้วก็ ผมก็ยินดีกับเขาด้วยครับ
จุดเปลี่ยนที่เราว่าเขา มาเนี่ยตรงไหน
วันนี้เราก็รู้สึกตื่นเต้นมากกว่าปกตินะฮะแล้วก็ เขาก็วางรูปแบบเกมมาได้อย่างดีแล้วก็วันนี้เรามีจังหวะที่เรา เร่งตัวเองนะฮะทำให้มีการผิดพลาดมากขึ้นนะฮะก็ทำให้แต้มไหล นะฮะแต่ว่าโดยรวม สำหรับแมตช์โอลิมปิกครั้งแรกเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งแต่ถ้าเป็นไปได้อีก4 ปีข้างหน้าก็อยากที่จะคว้าเหรียญทอง